สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใส่ซิมของนาฬิการุ่น C21 กันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับนำซิมที่ต้องการใช้งานนะครับ จะเป็นซิมขนาดเล็กหรือนาโนซิมนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะรองรับได้ถึง 4 ระบบเครือข่ายครับ ไม่ว่าจะเป็น True dtac AIS และก็ Line Mobile นะครับ ขอแนะนำนะครับโปรอินเทอร์เน็ตที่ใช้งานนะครับ แนะนำให้เป็นโปรไม่ลดสปีดนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับโปรไม่ลดสปีดของแต่ละเครือข่ายครับ ราคาไม่แพงนะครับ จะอยู่ต่อเดือนประมาณ 150 บาทครับ ซึ่งจะให้อินเทอร์เน็ตนะครับแบบไม่ลดสปีดได้ถึง 4 เมกเลยนะครับ เหมาะกับการใช้งานในฟังก์ชันต่างๆ ของนาฬิกาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมนำซิมมาใส่ตรงนี้ครับ จะมีช่องใส่ซิมเห็นไหมครับ ตรงนี้ครับด้านข้างของตัวนาฬิกาครับทำการงัดออกมาเลยครับ หลังจากนั้นก็นำซิมที่ต้องการใช้งานเห็นไหมครับ จะมีช่องใส่ซิมถาดใส่ซิมอยู่ครับ ก็ทำการใส่ตามรูปถาดได้เลยครับ แล้วก็ใส่เข้าไปครับนี่ครับ หลังจากนั้นก็ทำการเปิดเครื่องนะครับ แนะนำนะครับผมก่อนทำการใส่ซิมให้ทำการปิดเครื่องนาฬิกาก่อนนะครับ รอสัญญาณสักครู่นะครับ ครับ หลังจากนั้นก็รอให้นาฬิกาจับสัญญาณของซิมที่ใส่ก่อนนะครับ เราสามารถสังเกตได้จากครับสไลด์หน้าจอลงมาครับ เห็นไหมครับ หากนาฬิกามีสัญญาณครับจะขึ้นเป็น 4 ขีดเห็นไหมครับ นั่นคือสัญญาณเครือข่ายของซิมนะครับ แล้วก็จะเป็นสัญญาณ 4G เห็นครับ แค่นี้ครับผมก็สามารถใช้งานในการเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชันได้เลยนะครับ ผมสามารถใช้งานในฟังก์ชันต่างๆ ของแอปพลิเคชันและที่ตัวนาฬิกาได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ